วันใหม่ มีพระสัญญา ทุกเวลา มีความหวัง ทุกยามเช้า มีแสงสว่าง ตลอดการเดินทาง มีความช่วยเหลือเกื้อกูล มีพระพรสำหรับปัญหาทุกอย่าง มีพละกำลัง ต่างๆไม่สิ้นสูญ มีพระหันสถานในยามอาดูล มีพระคุณ
จ
จำรู
ใน
ในยามทดลอง
เดชพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เมื่อกี้บทเพลงได้เริ่มเกริ่นนำให้เราเข้าสู่ในการร่วมกตัญญูต่อพระเป็นเจ้า ขอบคุณสำหรับพระสถาน ขอบคุณสำหรับพระพร เป็นพิเศษสำหรับพระพรที่จำเป็นในปัจจุบันนี้ โอกาสนี้พ่อเชิญชวนเราร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเข้าหาพระเจ้า ด้วยการยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อจะได้ร่วมกับศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงรับใช้พระบิดามาประทานอภัยแก่ผู้สำนึกผิด ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจ ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่ออธิษฐานแทนข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงบันดาลให้บรรดาสัปบุรุษมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดให้ประชากรของพระองค์รักชอบสิ่งพระองค์ทรงบัญชาและปรารถนาที่ทรงสัญญาไว้ เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้มีจิตใจปักแน่นอยู่ในสถานที่ที่มีความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริง ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกนี้ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราช เป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย ความเชื่อของท่านจึงทำให้เราคลายความกังวลใจ ในขณะที่เรามีความทุกข์ยากลำบากต่างๆ เพราะบัดนี้เรารู้สึกสดชื่นเหมือนมีชีวิตใหม่ เพราะท่านยืนหยัดมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะขอบพระคุณพระเจ้าเรื่องท่านได้อย่างไร สำหรับความยินดีทั้งปวงที่เรามีเพราะท่าน เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ขณะที่เราวอนขอทั้งกลางวันกลางคืนด้วยใจร้อนรนให้ได้พบท่าน และเพิ่มเติมความเชื่อของท่านในส่วนที่ยังบกพร่องอยู่ ขอให้พระเจ้าพระบิดาของเรา และพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ทรงนำทางให้เราพบท่าน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้ท่านมีความรักต่อกัน และต่อทุกคนเพิ่มพูนขึ้นอย่างล้นเหลือ ดังที่เรารักท่าน ขอพระองค์โปรดให้ดวงใจของท่านมั่นคงอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์ เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพระบิดาของเรา เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสด็จมา พร้อมกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิจนิรันดร์
ก่อนที่ภูเขาจะเกิด ก่อนแผ่นดินและโลกจะถือกำเนิดขึ้นมา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงดำรงอยู่ตลอดไป พระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นฝุ่นดิน โดยตรัสว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย จงกลับไปเถิด ใช่แล้ว หนึ่งพันปีสำหรับพระองค์ ก็เหมือนวันวานที่เพิ่งผ่านไป เหมือนการตื่นอยู่ยามเดียวเวลากลางคืน
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
โปรดทรงสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักนับวันแห่งชีวิตได้ถูกต้อง เพื่อจะได้มีจิตใจปรีชาฉลาด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเสด็จกลับมาเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลายจะต้องรอคอยอีกนานเพียงใด โปรดทรงเมตตาบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เถิด
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ทุกยามเช้าโปรดประทานความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างเต็มเปี่ยม ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้โห่ร้องด้วยความเบิกบาน และมีความยินดีตลอดชีวิต ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดปรานข้าพเจ้า ขอพระองค์ประทานให้ผลงานที่ข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำสำเร็จไป ขอให้ผลงานที่ข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำมีความมั่นคง
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
เชิญยืน
อาเลลูยา อาเลลูยา อาเลลูยา
จงตื่นเฝ้าระวังเถิดเพราะว่าบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่ท่านไม่ได้คาดหมาย
อาเลลูยา อาเลลูยา อาเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงตื่นเฝ้าระวังเถิด เพราะท่านไม่รู้ว่านายของท่านจะมาเมื่อไหร่ พึงรู้ไว้เถิด ถ้าเจ้าบ้านรู้ว่าขโมยจะมาในยามใด เขาคงจะตื่นเฝ้าไม่ปล่อยให้ขโมยงัดแงะบ้านของตนได้ ท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน จงเตรียมพร้อมไว้ เพราะว่าบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่ท่านไม่ได้คาดหมาย ใครเล่าเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์และรอบคอบ ซึ่งนายแต่งตั้งให้ดูแลผู้รับใช้เพื่อแจกจ่ายอาหารให้ตามเวลาที่กำหนด ผู้รับใช้นั้นย่อมเป็นสุขเมื่อนายกลับมาพบเขากำลังทำเช่นนี้ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะแต่งตั้งเขาให้ดูแลทรัพย์สินทั้งปวงของตน แต่ถ้าผู้รับใช้นั้นคิดว่านายจะมาช้า และเขาก็เริ่มตบตีเพื่อนผู้รับใช้ กินดื่มกับพวกขี้เมา นายของผู้รับใช้ จะกลับมาในวันเวลาที่เขาไม่ได้คาดหมาย ในเวลาที่เขาไม่รู้ นายจะแยกเขาออกไปให้อยู่กับพวกหน้าซื่อใจคด ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
สาระสำคัญของพระวาจาในวันนี้คือการกตัญญู และการขอบคุณสำหรับพระพรของพระพรจากพระเจ้าที่ทรงมอบให้ นักบุญมารียูสเปรเซีย เคยกล่าวไว้ว่าเราต้องไม่ลืมขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากที่เราได้รับสิ่งดีๆหรือพระพรจากพระองค์ เราไม่รู้ว่าพระพรของพระองค์มีอะไรบ้างหรือมี เห็นความเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาในชีวิตแต่ทุกครั้งถ้าเราไตร่ตรองดีๆเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น สอนเราเสมอๆให้ระวัง ให้รอบคอบให้ตระหนักถึงว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราและเราไม่รู้ว่าพระองค์จะมารับเราไปเมื่อไหร่จงใช้โอกาสนี้ขอบคุณเช่นเดียวกับในบทอ่านที่หนึ่งนุ่นเปาโลขอบคุณพระเจ้าเสมอๆขอบคุณที่ให้เขามีความเชื่อขอบคุณที่เขาได้เห็นผู้มีความเชื่อขอบคุณซึ่งกันและกัน เพราะขอให้พระวจาในวันนี้ให้เราขอบคุณพระเป็นเจ้าขอบคุณเพื่อนมนุษย์เพื่อนมนุษย์ของพวกเราทุกคนในการที่เราเห็นแบบอย่างแห่งความเชื่อและสร้างอาณาจักรความเชื่อของพระเจ้าต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทำถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ถวายพรแด่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าอันถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นเครื่องดื่มชีวิตและจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงกับกับคู่ประชากรให้เป็นบุตรบุญธรรม โดยที่พระคริสตเจ้าทรงถวายองค์เป็นบูชาเพียงครั้งเดียว ขอทรงพระกรุณาประทานให้ศาสนาจักรมีเอกภาพและสันติสุขด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิมงคลที่ขอบคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะผู้ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าหลายได้รอดพ้น ข้าพเจ้าทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ในพระองค์ทุกๆวัน ได้รับพระกรุณาสำหรับชีวิตปัจจุบัน อีกทั้งยังมีหลักประกันสำหรับชีวิตนิรันดรอีกด้วย อาศัยพระจิตเจ้า พระองค์ทรงบันดาลให้พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย ทรงเริ่มประทานพระพรแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีความหวังว่าจะกลับคืนชีพมารับชีวิตนิรันดรเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายจึงขอบพระคุณประกาศสรรเสริญพระเดชานุภาพพร้อมกับเหล่าเทพเทวาว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้าพระประทานให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตที่จะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมรำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอมันดาลชีวิตกับทุกสิ่งบรรดาความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและเป็นของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญยราศีนิโคลัส และบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิงห์โลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุดทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเชิญลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเชิญลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือสลบล้างบาปของโลก ผู้พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร เราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอพระเมตตาช่วยบำบัดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างสมบูรณ์โปรดทรงพระกรุณาเปลี่ยนแปลงแก้ไขและค้ำจุนข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระองค์ในทุกสิ่งด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระเป็นพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พิธีกรรมจบลงครั้งนี้ ลูกยินดีทำตามพระวาจา ชีวิตช่างแสนมีค่า เมื่อร่วมบูชามิสาแห่งใจ เรียนรู้เพื่อช่วยผู้อื่น ทำให้สดชื่นรื่นรมส